สองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจัดเจดศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม แล้วก็มีรางวัลเพิ่มเติมมานะครับจากคุณจิ้นเจเจครับเจเจ ปอไก่ชนครับที่บ้านทาลีกุมภาวาปีอุดรธานีครับชนะน็อกด้วยเตะก้านคอมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทสอกกลับเขาลอยที่รับไป สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทเลยครับจากเจเจปอไก่ชนเนาะแล้วก็ยังมีนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดอยู่ที่ถนนอำมาตย์ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยโรงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดโดยคุณจิ้นเจเจเอาเรียนเชิญครับ
แล้วครับครึ่งทางครับเดือดแล้วครับครึ่งทางของเกมการชกคู่เปิดหัวครับขุนณรงค์ไปเกมเดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าแข้งซ้ายของปราสาทชัยยกนี้นี่เริ่มก่อนครับชิงออกก่อนโอ้โหหมัดขวาขุนณรงค์เอาละครับเบียดเกมเข้ามากดดันมาต่อเนื่องความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะตอนนี้เกมเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วขุนณรงค์นี่ไม่อยู่ห่างเดี๋ยวโดนซ้ายอ่าขยับแต่ว่ายังไม่ออกนะครับปราสาทชัยขวาหลุดไปครับของขุนณรงค์อ้าวซ้ายคืนไปอ่าเน้นหนักที่เพลงแข้งครับอ้าวเดินเดินแล้วทำได้ไหมอ้าวซ้ายครับแหมคิดคิดช้าทำช้าไม่ได้ครับซ้ายปราสาทชัยแกออกก่อนครับ
โอ้โห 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 อืม
โอ้โหอ่านนี่ครับมา กรรมการปรีชาแยกมาก่อนครับมาของดีเลยครับอืออ่ะไม่เป็นไรครับว่ากันต่อเปิดเกมเดินเข้าไปคุณณรงค์อ้าวประสาทชัย
โอ้จิ้มท้อง
โดนลำตัวโอ้ยหลายทีแล้วคุณติ๊กหลายทีแล้วนะ
อย่างไงล่างสลับบนล่างสลับบนครับขุนณรงค์เห็นช่องเห็นทางหรือเปล่าครับเบียดเข้าไปแข้งซ้ายปราสาทชัยโต้โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับใกล้ๆเดี๋ยวดูครับศอกมาไหมว่าจังหวะนี้ถีบไปก่อนครับปราสาทชัย
แม่จังหวะล้วงท้องของขุนณรงค์นี่แฟนมวยเจียวจ้าวเลยครับอ้าวปราสาทชัยยังเน้นหนักที่อ้าวแข้งสักหมัดมาบวกใกล้ๆตั้งไว้มีขวางฟันไปแม่แต่ว่าเลือดยังไม่มาแทงแล้วก็ใกล้ๆแม่ออกอ้าวซ้ายครับแม่เตะไปที่ท่อนแขนแล้วครับ
โอ้โห อืม
โอ้โอ้โหนี่ครับแหมหน้าตาน่ารักหน้าตาหล่อเหลาแต่ว่าดุเหลือเกินคุณณรงค์โอ้โห นี่ครับเสียบคืนไปปราสาทชัยโอ้โหเดี๋ยวต้องโอ้ย้
โอ ย หล่นเลยครับแม่เหมือนจะโดนเข่าครับแต่ว่ากรรมการนับแล้วครับ ขุนณรงค์
โอ้โหนี่แหละครับมาเจอยัดไส้เข้าไปครับกรรมการนับแปดครับเหลืออีกยี่สิบห้าวิครับอ้าวฟื้นไม่ฟื้นพยายามจะเดินรุกไล่เอาคืน
อืมศอก
ว่าเนี่ยโดนยัด <laughs> ยัดเน้นๆเลยครับของปราสาทชัยครับ
เสียบเข้าไป เอาละครับปลายยกพยายามจะเน้นพยายามจะเร่งครับทางด้านของปราสาทชัยครับกระทุ้งขยี้ขยมเข่าเข้าไปแต่ว่ายังทนได้อยู่ครับทางด้านของขุนณรงค์ยังไม่ยอมพยายามหาจังหวะบวกหมัดบวกศอกครับ
โอ้โหนี่ครับมาคู่แรกทำท่าจะพลิกอีกแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับมีเวลาสิบสี่โดยหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์สาสกุลยิมครับโดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลหรือว่าหนึ่งธรณีเพชรยินดีครับยอด muaythai ยอดแชมเปี้ยนโลกชื่อดังนะครับ สอนให้ด้วยตัวเองเลยครับที่ตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาอุปกรณ์มวยไฟเตอร์และ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
แล้วก็ต่อยกที่สี่ครับคู่เปิดหัวศึกเพชรยินดีครับแม่ยกที่แล้วนี่เราเห็นไปแล้วครับขุนณรงค์เดินบุกอยู่ดีๆครับ โดนเสียบเข้าไปครับหล่นให้กรรมการนับไปยกนี้ต้องเร่งต้องทำอะไรสักอย่างครับเพื่อพลิกเกมเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์มีหมัดมีศอกแล้วครับได้ลุ้นขณะที่ปราสาทชัยครับยกนี้นี่มีแข้งซ้ายครับคอยเน้นป้องกันตัว
อ่ะของหนักต้องมาแล้วนะครับไปพลาดโดนนับแปดแต่ว่าโอ้ปราสาทชัยแกก็หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเหมือนกันครับ น่าเป็นมวยฝีมือที่ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับอ่ะขุนณรงค์เดินแล้วเอาคืนได้ไหมครับ อ่ะไม่ไม่ได้นับก็ต้องน็อกไปเลยครับ ขยับโอ้ซ้ายแม่กว่าจะถึงตัวนี่รับรับแข้งซ้ายจากหนองคายเตะเอียงเลยครับ
อ้าวอ้าวอ้าวมาเดี๋ยวต้องติดตามครับมีรางวัลพิเศษมาด้วยนะครับสำหรับฝ่ายแดงถ้าพลิกเกมมาชนะลงมาได้นี่เบื้องต้นเบื้องต้นนอกเหนือจากค่าตัวรับไป สามแสน นะครับเจ้าขุนณรงค์นะคุณติ๊บเดี๋ยวต้องดูทำได้หรือเปล่า
โอ้โห สามแสนเอา โอ้โหเชื่อว่าแฟนมวยคงเอาใจช่วยแล้วครับสามแสนชั่วโมงนี้นี่ฟื้นเลยครับ แม่ต้องบอกว่าเที่ยวปีใหม่แบบมีความสุขครับลุ้นกันได้ไม่ได้ครับขุนณรงค์พยายามจะเดินสับศอกแต่ว่าทางด้านของปราสาทชัยครับแม่แข้งซ้ายนี่จัดจ้านดีเหลือเกินครับยังไม่ถึงตัวครับขุนณรงค์
เข้าไม่ติดนะครับเอาเอาหมัดมาครับกว่าจะเดินถึงตัวนี้โดนไปก่อนเอา
โอ้โหโอ้โหเอาได้ลุ้น
วัดดวงวัดดวงด้วยอาวุธหนักแล้วครับ ว่าจังหวะที่ต่อยหมัดนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับขุนณรงค์แต่ว่าจะต้องต่อเนื่องครับ หาตัวเจอไหมปราสาทชัยก็เนี่ยครับถอยถีบไว้แม่ดูช้าลงไปแล้วช้าแบบนี้จังหวะเอาเอาติดติดมุมครับติดมุมโอ้
เอาโอ้ย
ย
โดนบวกหล่นอีกแล้วครับกรรมการพิชาโบกมือยุติเกมเลยครับ จบยกสี่ครับ ทางด้านของปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธครับสับศอกเอาชนะน็อกทางด้านของขุนณรงค์ไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิมไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับในยกที่สี่ ด้วยเวลาสองนาทีห้าวินาทีครับ
นี่ครับมาโฉมหน้าผู้ชนะครับหล่อเลยครับเจ้าปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธเอาดูภาพช้าครับ มาเดินทำได้ดีๆแต่ว่าโดนบวกครับโอ้โห นี่ครับโดนเต็มจริงๆครับอือหือ โอ้โหนี่ครับ ว่าก็คือ ต้องยอมรับเลยครับฝ่ายน้ำเงินปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธนี่มาแกจ้องรอบวกอยู่แล้วครับ